ต่อมานะครับเป็นการบานแฟร์นะครับบานแฟร์เนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับก็จะเป็นที่นิยมนะครับงานกับเครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยจะไม่มีการเชื่อมท่อแล้วนะครับก็จะเป็นการบานแฟร์นะครับการบานแฟร์ของเราจะต้องใช้ตัว flare nut นะครับตัว flare nut ก็จะมีขนาดขึ้นอยู่กับขนาดของท่อท่อของเราตัวนี้เป็นท่อสามทับแปด flare nut ของเราที่เราใส่หรือว่าเราใช้งานก็จะมีขนาดสามทับแปดก็จะมีขนาดพอดีกันตัวนี้การเลือกใช้งานต้องขนาดหรือว่าไซส์ให้ตรงกันการใช้งานนะครับก็เราก็ไขใส่ flare nut ตัวนี้ครับตัวนี้เรียกว่า flare nut นะครับ flare nut ใส่เข้าไปที่ท่อตัวนี้นะครับท่อตัวนี้เราใช้ขนาดสามทับแปด flare nut ก็จะมีขนาดสามทับแปดนะครับตัว union นะครับตัวต่อก็จะมีขนาดสามทับแปดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการไข flare แบบนี้นะครับต่อ flare ขั้นตอนการบานแฟร์นะครับขั้นตอนการบานแฟร์ ให้เราใส่ตัว flare nut เข้าไปก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบานแฟร์นะครับเดี๋ยวนี้มีสองตัวนะครับก็คือเป็นแบบน็อตยึดแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบลูกเบี้ยวนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับการใช้งานทั้งสองตัวนะครับ อุปกรณ์ตัวแรกก่อนนะครับก็คือแบบน็อตยึดนะครับ ตัวนี้ก็คือปากกาจับท่อปากกาจับท่อตัวนี้ก็จะมีขนาดบอกนะครับ หนึ่งทับสองก็คือสี่หุนนะครับ หนึ่งทับสี่ สองหุนนะครับสามทับแปด สามหุนห้าทับแปดก็คือห้าหุนนะครับตัว ท่อตัวนี้นะครับท่อตัวนี้ ก่อนทำการบานแฟร์ทุกครั้งนะครับควรลบคมให้เรียบร้อยนะครับตัดท่อพร้อมใช้งานนะครับ การบานแฟร์นะครับตัวนี้นะครับท่อของเราใช้ขนาดสามทับแปดนะครับเราก็ใส่ตัวท่อของเราที่ไซส์ สามทับแปดนะครับสามทับแปดตรงนี้การบานแฟร์นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราล็อกล็อกท่อนะครับโดยให้ความสูงของท่อนะครับ สูงประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับตัวนี้การล็อกท่อให้ล็อกทั้งซ้ายและขวาพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกัน นะครับให้ล็อกพร้อมๆกันนะครับทั้งซ้ายและขวา ล็อกให้แน่นนะครับ ความสูงนะครับความสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งมิลลิเมตร นะครับรอล็อกท่อเรียบร้อยแล้วนะครับให้เอาตัวบานแฟร์ตัวนี้นะครับ มาล็อกที่ตัวปากกานะครับโดยการล็อกท่อให้ล็อกแบบ เฉียงเฉียงแบบนี้ ให้ ตัว บานแฟร์ตัวนี้นะครับตัวบานอยู่กึ่งกลางของท่อ เสร็จแล้วนะครับให้เรา ไข ค่อยๆหมุนนะครับไขเข้าไปนะครับ ค่อยๆไขเข้าไปทีละน้อยนะครับ ไขนะครับ ไขให้สุดนะครับแล้วหรือตึงมือนะครับแล้วก็ไขออกนะครับแล้วก็ไขออก ไหลออกแบบนี้นะครับ ตัวบานแฟร์ที่เราได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเรียบเนียนนะครับ ปากตรงนี้ต้องไม่เป็นรอยนะครับ ปากท่อตัวนี้ไม่พับนะครับ การใช้งานนะครับการใช้งาน ครับเราก็ลองดูนะครับเราก็ใส่ flare nut เข้าไปนะครับ ใส่ตัว flare nut เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาไขกับตัว union นะครับตัวต่อ ตัวต่อตัวนี้ครับ เวลาเราทดสอบนะครับเวลาเราบานแฟร์เรียบร้อยแล้วนะครับขนาดเห็นไหมครับขนาดจะพอดีกับตัว union ขอบนอก แต่ถ้าเราบานใหญ่ไป นะครับตัวปากตัวนี้ก็จะเกินตัวขอบขอบแฟร์ตัวนี้ จะทำให้รั่วได้นะครับหรือเราบานเล็กไป ต่ำกว่าขอบในตัวนี้นะครับก็จะทำให้รั่วได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราบานได้ขนาดก็จะพอดีนะครับแล้วก็ไขแฟร์เข้าไปแบบนี้ วิธีการก็คือเอา ปากท่อตัวนี้นะครับประกบกับตัว flare nut นะครับก่อนนะครับแล้วค่อยไขเข้าไป อ่านะครับค่อยไขเข้าไปนะครับโดยให้หมุน มือให้แน่นก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ปัจแจเลื่อนไขอีกทีหนึ่ง นะครับการต่อท่อ นะครับสมัยใหม่ก็จะเป็นการต่อท่อแบบแบบนี้นะครับก็จะไม่มีการเชื่อมท่อ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือตัวลูกเบี้ยวนะครับ ตัวลูกเบี้ยว การบานแฟร์แบบตัวลูกเบี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับการใช้งานก็จะง่ายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูนะครับว่าการใช้งานของตัว บานแฟร์แบบลูกเบี้ยวนะครับตัวนี้ขั้นตอนนะครับขั้นตอนการบานแฟร์แบบลูกเบี้ยวนะครับ ให้เราทำการตัดท่อและลบคมให้เรียบร้อยก่อน อุปกรณ์บานแฟร์แบบลูกเบี้ยวจะมีขนาดบอกนะครับตามขนาดท่อสองหุนสองหุนครึ่งสามหุน แล้วก็สี่หุนห้าหุนตัวนี้ใช้งานได้ถึงหกหุนนะครับ ตัวด้านข้างนะครับตัวด้านข้างตัวนี้ ตัวนี้ก็คือตัวล็อกท่อนะครับตัวล็อกปากกาจับนะครับตัวล็อก ข้อสังเกตนะครับข้อสังเกต ตัว ที่ล็อกจะมีร่องที่ ที่ลึกนะครับอีกฝั่งหนึ่งร่องตื้นนะครับเราใช้ล็อกร่องฝั่งนี้นะครับ การ ใช้งานก็ ไขตัวลูกเบี้ยวนะครับไขตัวลูกเบี้ยวข้อควรระวังไขตัวลูกเบี้ยวขึ้นให้สุดก่อนนะครับ ถ้า ไขไม่สุดเราประกอบเข้าไปเนี่ยตัวลูกเบี้ยวอาจจะไปโดนตัวปากกาจับทำให้ตัวลูกเบี้ยวเนี่ยเป็นรอยบานแฟร์แล้ว ออกมาแล้วเป็นรอยได้นะครับผม ไขขึ้นให้สุดก่อนนะครับไขตัวล็อกออกให้สุดก่อนนะครับ การประกอบนะครับการประกอบ ให้เราทำการ นะครับชิดแบบนี้นะครับแล้วก็สวมเข้าไปนะครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็มันก็จะล็อกให้เรียบร้อยนะครับ การบานแฟร์ใช่ไหมครับตัวท่อตัวนี้นะครับเราใช้สามหุน เราก็ล็อกท่อที่ สามหุนนะครับ นี่ครับล็อกที่สามหุน ระยะท่อนะครับระยะท่อตรงนี้ให้เสมอ ให้เสมอ เลยนะครับให้เสมอกับปากท่อตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราสไลด์นะครับสไลด์ตัวบานแฟร์ ให้ขีดมาอยู่ที่ตำแหน่งล็อกตรงนี้นะครับ อ่านะครับสไลด์ไปนะครับสไลด์โดยตัวตัวนี้นะครับจะมีขีดบอกนะครับตำแหน่ง นะครับให้ตรงกับขีดที่ล็อกนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับถ้าเราล็อกไม่ตรงขีดตัวนี้นะครับแล้วเรากดลูกเบี้ยวลงไปจะทำให้ลูกเบี้ยวเนี่ยไปโดนกับปากกาจับท่อลูกเบี้ยวเสียหายนะครับอุปกรณ์เราเสียหายเวลาบานแฟร์เนี่ย ก็จะเป็นรอยนะครับผมพอเราลูกศรตรงกับขีดที่เราล็อกแล้วนะครับก็ไข ล็อกให้แน่น ล็อกให้แน่นนะครับล็อกตัวนี้ให้แน่น เสร็จแล้วทำการบานแฟร์นะครับกดตัวลูกเบี้ยวลงมานะครับ หมุนตัวนี้นะครับหมุนตัวนี้ เวลาบานมันก็จะเป็นแบบลูกเบี้ยวอย่างนี้ครับค่อยๆกดหมุนกวาดไปทีละด้าน นะพอ มันได้ระยะแล้วนะครับตัวลูกเบี้ยวตัวนี้ก็จะดังแก๊กนะครับแสดงว่ามันบานได้ได้ขนาดแล้วดังแก๊กแล้วแสดงว่าตัวนี้สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราหมุนเข้าไปเนี่ยมันก็จะฟรีแล้วนะครับตัวนี้ก็จะฟรีแล้วเป็นแบบออโต้แล้วนะครับ ก็จะไม่ดันเข้าไปแล้วนะครับพอมันฟรีเสร็จแล้วเราไขขึ้นนะครับไขขึ้น ไขลูกเบี้ยวขึ้น ให้สุดนะครับไขขึ้นให้สุด แล้วก็ไขตัวล็อกออกนะครับ แล้วก็สไลด์ออก ตัวชิ้นงานนะครับเห็นไหมครับตัวชิ้นงาน ก็จะบานออกมาได้ขนาดนะครับ ปากตัวนี้เรียบนะครับ เรามาดูนะครับ ว่าตัวที่เราบานนะครับ ได้ระยะหรือไม่หรือเปล่านะครับ เราก็มาทดสอบกับตัวยูเนียนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับบานออกมาได้ ระยะได้ขนาดพอดีนะครับผม ไม่เกินขอบนอกนะครับ ตัวลูกเบี้ยวตัวนี้ก็จะบานได้ขนาดสี่สิบห้าองศาพอดีนะครับสวยงาม การใช้งานก็สวม flare flare nut เข้าไปนะครับสวม flare nut เข้าไป นะครับสวม flare nut เข้าไป เสร็จแล้วเอาปากท่อประกบแบบนี้นะครับแล้วก็ ไขเข้าไป นะครับการใช้งาน นะครับไข ให้ตึงมือนะครับแล้วค่อยใช้ปัจแจเลื่อน ไขให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ การใช้งานนะครับการบานแฟร์ก็ จบแค่นี้ครับผม